ชื่อยดาธราดลเกิดกุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อผิงผิงค่ะ เป็นพริตตี้ทำ consult marketing ทำงานซึ่งต้องออกสังคมบ่อยมาก พูดง่ายๆว่าเราต้องใช้หน้าตานะคะ ถึงเราไม่ได้เป็นดาราแต่เราต้องใช้หน้าตาในในงานที่เราทำการที่เราต้องไปฉีดโบท็อกฟิลเลอร์ทั้งหมดเนี่ยมันทำให้เราไม่มีความรู้ความเข้าใจและเกิดปัญหากับหน้าเรา สิ่งที่เจอมาก็คือหมอเนี่ยฉีดโบท็อกเข้าไปแล้วผิด มันทำให้ตาเนี่ยกระตุกอยู่ประมาณหนึ่งปีเต็มผิงต้องอยู่คล้ายๆคนพิการตากระตุกแล้วก็เริ่มด้วยการที่ไม่มั่นใจเอาสกอตเทปมาติดหน้าตัวเองอยู่อย่างนี้มาติดมาทั้งหมดประมาณหกปีเต็มๆนะคะแล้วเนื้อตรงนี้ก็จะเสียหมดจะเป็นดำๆหมดเลย จมูกทำครั้งนี้เป็นครั้งที่ที่สี่นะคะจมูกเย็บเข้าไปข้างนี้แล้วลืมตัดไหมแล้วค้างทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือนเต็มๆซึ่งเนื้อเนื้อเยื่อมันก็เลยไปเป็นแผลติดแล้วทำให้จมูกเราเป็นเหลี่ยมๆพูดตรงๆว่าดูพิการมากๆนะคะแล้วก็มันทำให้เราไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยหมดพลังทุกอย่างเลยผิงก็มาด้วยความเชื่อเลยว่าเฮ้ยที่เนี่ยจะแก้ปัญหาเราได้ซึ่งมาทำตาที่มันมีปัญหาอยู่ทำให้มันเท่ากันสองข้างไม่เท่ากันแล้วก็ตาโบข้างขวานะคะวันนี้คุณหมอก็ทำเฟซล็อคให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ที่สองก็คือทำจมูกที่มันเบี้ยวอยู่ที่มันเป็นรูที่โดนเย็บเข้าไปคุณหมอก็ใช้ไขมันซึ่งที่นี่ผิงยืนยันได้นะคะว่าคุณหมอมีการใช้ไขมันแล้วเจาะหน้าท้องจริงๆเราภูมิใจมากกับหน้าเราอะซึ่งเรารู้สึกว่าเหมือนเราเกิดใหม่พูดด้วยความรู้สึกจริงๆว่ารู้สึกศรัทธาคุณหมอมากแล้วท่านก็น่ารักเป็นมิตรที่นี่ก็บริการได้ดีมากถ้าเผื่อว่าเราคิดว่าเราจะศัลยกรรมเราลองผิดลองถูกมามากแล้วคนที่ยังไม่เคยทำอยากตัดสินใจเชื่อว่าที่นี่จะทำให้คุณออกไปแล้วคุณกลายเป็นคนใหม่ก็อยากให้ลองเข้ามาใช้บริการกับคุณหมอชลธิศนะคะผิงเป็นแค่หนึ่งเสียงเท่านั้นเองยังมีอีกหลายคนที่ใช้บริการที่นี่แล้วชีวิตเปลี่ยนไปเลย เรามีหน้าเดียวนะคะอย่าไปเสี่ยงนะคะยังไงก็มาที่ธีรพรการแพทย์นะคะ